สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวัชระขอภาษาครับม.3/5เลขที่14ครับวันนี้จะมานำเสนอเรื่องความคาดหวังของสังคมต่อวัยรุ่นครับ ข้อ1ครอบครัวการอบรมเลี้ยงดูของครอบครัวมีส่วนสำคัญยิ่งที่ส่งผลการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่นครอบครัวมิได้ความถึงพ่อแม่และลูกเท่านั้น หากแต่ความไปถึงทุก ที่ที่อยู่อาศัย ร่วมกันในที่อยู่อาศัยเดียวกัน ข้อ2ครูเป็นผู้ที่เข้าใจในธรรมชาติของนักเรียนวัยรุ่นอย่างดีเข้าถึงความต้องการความสนใจของนักเรียนเป็นที่ปรึกษาเอาใจนักเรียนโดยไม่เป็นการควบคุมและรุกรานเสรีภาพทางด้านความคิดและการกระทำของนักเรียน ให้ความรัก ข้อ3เพื่อน มีอิทธิพลต่อการแสดงทางอารมณ์พฤติกรรมเพื่อให้เกิดความผูกพัน ยอมรับจากกลุ่มเพื่อนให้ได้ชื่นชมวัยรุ่นจึงมีพฤติกรรมคล้ายตามกลุ่มเพื่อนได้ง่าย โดยเฉพาะกลุ่มเพื่อนสนิท ข้อ4สื่อต่างๆเช่นสื่อโทรทัศน์ สื่อพิมพ์สื่ออินเทอร์เน็ตการใช้อย่างชาญฉลาดในทางที่ก่อให้เกิดประโยชน์จะมีส่วนช่วยเสริมความรู้ทำให้เด็กได้รู้จักสังคมรู้จักเหตุการณ์ต่างๆเนื้อหาของรายการคือหรือเกมสร้างความสนุกสนานทำให้ผู้ชมหรือ ผู้เล่นเกิดความ เพลิดเพลิน ผ่อนคลาย
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนรวุฒิศักดิ์ชื่อเล่นชื่อคิว วันนี้จะมาพูดเรื่องความคาดหวังของสังคมต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่น ข้อที่หนึ่งร่างกาย สังคมคาดหวังให้ วัยรุ่นมีการดูแลสุขภาพร่างกายอย่างเหมาะสม ข้อที่สองจิตใจและอารมณ์ สังคมในปัจจุบันต้องการให้วัยรุ่นพัฒนาตนเองให้มีความสามารถใน การ ยับยั้งชั่งใจหรือควบคุมอารมณ์ ข้อที่สามนะครับ ด้านสังคม สังคมคาดหวังให้วัยรุ่นสามารถปรับตัวให้เข้ากับกฎเกณฑ์กติกาของสังคม สี่ สติปัญญา สังคมคาดหวังให้วัยรุ่นเข้าใจโลกอย่างเป็นจริง นะครับ
รังสีมาสารมจะพูดแนวทางการดำเนินชีวิตของวัยรุ่น ให้สอดคล้องกับความคาดหวังของสังคมหนึ่งวัยรุ่นต้องเรียนรู้ด้วยตนเอง คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นวัยรุ่นเป็นวัยที่มีความเป็นตัวเองสูงอยากเรียนรู้ด้วยตัวเองสองวัยรุ่นต้องมีการพัฒนาลักษณะทางจิตใจเป็นสาเหตุสำคัญของพฤติกรรมของคนเก่งและคนดีกล่าว คือมีพฤติกรรมที่ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นรับผิดชอบต่อหน้าที่ 3วัยรุ่นต้องรู้จักสร้างปฏิสัมพันธ์ทางสังคม โดยการเข้าร่วมสร้างสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มเพื่อน และเข้าเป็นสมาชิกของชมรมต่างๆ
4. วัยรุ่นต้องรู้จักเลือกรับสื่ออย่างมีวิจารณญาณ ปัจจุบันเทคโนโลยีมีความเจริญมากขึ้น วัยรุ่นข้อมูลต่างๆ สื่อต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งมีข้อมูลที่หลากหลาย ทั้งในด้านบวกและด้านลบ ดังนั้นวัยรุ่นควรมีวิเคราะห์สื่อที่รับเข้ามาอย่างมีวิจารณญาณ ข้อ 5 วัยรุ่นต้องรู้จักวิธีการพักผ่อนหย่อนใจ เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดจากการเรียนและการดำเนินชีวิต วัยรุ่นต้องรู้จักการแบ่งเวลาในการพักผ่อนหย่อนใจ เพื่อให้ร่างกายและจิตใจแข็งแรง ข้อ 6 วัยรุ่นต้องรู้จักใช้หลักศาสนา หลักคุณธรรม และความเชื่อในการดำเนินพัฒนาชีวิตตนเอง ศาสนาและความเชื่อเป็นที่พึ่งทางใจของมนุษย์ มีหลักคำสอนที่มุ่งหมายให้เป็นคนดี ข้อ 7 วัยรุ่นต้องรู้จักวิธีขอรับบริการและนำและให้คำปรึกษา บางครั้งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้วัยรุ่นไม่สามารถตัดสินใจด้วยตนเองได้ เกิดความกังวลและความเครียด จำเป็นต้องขอรับคำปรึกษาจากบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือไว้วางใจ เช่น พ่อแม่ ผู้ปกครอง ครูอาจารย์ คนใกล้ชิด สรุป วัยรุ่นได้รับอิทธิพลจากสังคม ประกอบด้วย ครอบครัว โรงเรียน เพื่อน และสื่อมวลชนต่างๆ รวมทั้งบทบาทของรัฐบาลในการดูแลพัฒนาวัยรุ่นทั้งทางร่างกายและจิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ดังนั้นวัยรุ่นจึงควรดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับความคาดหวังของสังคม